พี่น้องมาใหม่ครับพี่น้องมาใหม่
เช็คหนึ่งสองสาม
มาใหม่แล้วชัดไหมครับพี่น้องฝากคอมเมนต์หน่อยด้วยครับ
บอกน้องให้ หาได้ที่สุดแต่ว่าน้องยอมเทก็ลงจะเป็นน้องฮักยิ้มตาจมูกก็ คมแต่น้องต้อง ใจกลมเพราะมีคนอยู่ในใจ เป็นเกียรติน้องฮักที่ได้หัวใจ น้ำเด้อชอบ ที่รอตลอดแต่เขาเป็นไปบ่ได้ หากอยู่แต่ว่าหนูมีคนอย่างใดก็ขอโทษไอ้หลายๆที่ชาตินี้บ่แม่นของเขา มันก็แม่นแล้วไม่อยากให้ใครต้องมีน้ำตาหากใครหลายเด้อแต่ว่าเธอมีเวลาโชคดีเด้อที่รักษาเขาจากกันซาเกินไป แต่จะไม่มีโอกาสเพื่อเธอจะได้พบกันใหม่ฮักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้มาที่เขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้แต่ใจอายบ่จังบ่ถึงใจเฮายืนที่คนละมองขอโทษที่น้องที่เขาบ่ได้ถึงฮักอายหลายก็บ่สู้ฮักอายคักอยู่ แต่หนูมีผัวแล้วเออ ฮักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ใครต้องมีน้ำตา ฮักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมันมีเวลาโชคดีเด้อที่รักษาเขาเจอกันซา เกินไป ก็จะไม่มีโอกาสคุณละเด้อจะได้บอกกันไหมฮักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ ได้บ่ได้รุ่นพี่เขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้แต่ใจอายบ่ต้องไปเสียใจมันยืนผิดคนละหมองขอโทษที่น้องที่เขาบ่ได้ถึงฮักอายหลายก็บ่สู้ฮักอายฮักอยู่แต่หนูมีผัวแล้วเออ เฮ้ยหน่อย ค่ะขอบคุณอาจารย์นักดนตรีด้วยนะคะ
ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยครับซาวด์เช็ค ก่อนอื่นก็กราบนมัสการมายังพระเถรานุเถระพระสงฆ์สามเณรทุกรูปทุกองค์
มื้อนี้สัญญาณเน็ตอาจจะบ่ค่อยดีเด้อครับพี่น้องครับอาจภาพอาจจะบ่ค่อยชัด
ครับวันนี้ และก็คณะกรรมการที่ให้ความไว้วางใจกับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดินทางเปิดทำการแสดงครับสำหรับค่ำคืนนี้ไปเฮ็ดบุญกันหรือยังเนาะพี่น้องครับอ้าวครับขอแสดงความดีใจกับพี่น้องที่มีโอกาสครับร่วมอนุโมทนาบุญครับตอนนี้ทางทีมงานครับก็จะได้ไป
บ่ค่อยคมชัดปานใดครับสัญญาณเน็ตบ่ดีครับ
รำถวาย
รำถวายครับอาจารย์นักดนตรี
อาจารย์นักดนตรีก็เตรียมอุปกรณ์
ครับผมต้องเตรียมอุปกรณ์ไปรำถวายครับเมื่อนี้พี่น้องบัตร100 บาทเป็นร่วมบุญน้ำกัน
ถือว่าเป็นงานการกุศลนะครับ
เป็นงานการกุศล
เป็นงาน
จังไหนจังว่าการกุศลประเทศ
เอางานอุโบสถเอง
ตั้งแต่อายุต่ำกว่า15
นะเมื่อ
ปี
ครับ
ชมฟรี
โอ้
นี่สุดยอดมากเลย
นี่ละมองดีแต่เขาไปเที่ยวงานเพิ่นต้องวัดความสูงเด้
บางที่ในวัดความสูงแต่วันนี้เอาบัตรประชาชนมาด้วยต่ำกว่า15
ใช่
ปีเข้าฟรี
จังข่อยเขาฟรีได้เลยละข่อย
เป็นอย่าง
ต่ำกว่า15 ปี
เอาเจ้านี่นะ
แมน
พศเกิด เอาบ้านก็ดอก
ขอบคุณพี่น้องที่พออีแม่ตอนนี้
ครับผมอุ้งอิงออกแล้ว
งานผู้ใดจะได้ลายเส้นมา
มาเอา
นะครับผู้ใดอยากฮะพอมีปากกาถ้าใครอยากได้ลายเซ็นถือปากกามานำ
บอกพี่ปากกา แมนใครอยากถ่ายรูปถ่าย
ถ่าย
ครับช่วงเวลานี้อีหลายของพ่อแม่แม่ที่อยู่กับพ่อกับแม่ครับด้านหน้าเวที
แมนอันนี้นาสดๆนะพี่น้องแล้วนาสดๆนาอีหลีเล่นนาออกมาจากคอกวัวเลยวันต่อ
พ่อบาปลูก หนาว
เอางามแบบธรรมชาติในลูกสาวข่อย
งามธรรมชาติ
บ่แต่งกับผู้งาม เบิ้งหลดเบิ้งลักษณะ
เราบ่งามดอก
คิ้วข้างลักษณะจมูกสวยมากเลย
อุ๋งอิงเราบ่ได้งามเด้เราเป็นตาหักซื่อๆเข้ามาเป็นตาหักนี่เป็นตะเบิงของคนงามเด้
แมน
คนเป็นตาหักขวัญใจพ่อแม่แม่
แมน
ครับผม
ไปก็ดีแล้วเราบ่ถือไม้
ฝาก
ขันเราถือไม้เราติดถามว่าน้ำอาบบ่อยเหรอ
เราถือ
สารคามน้ำบ่ต้อง
กาฬสินธุ์เมืองดำดำน้ำก็บ่ต้องคือกัน
น้ำบ่ต้องคือกัน อ่ะพี่น้องเขา เฮ็ดบุญแล้วฝ้าวเข้ามา
เป่าเข้ามา
ผู้ใดบ่ท่านเฮ็ดบุญฝ้าวออกไปซะก่อน
ขันผู้ใดมาซาเนี่ยนั่งอยู่พูดไกลๆผู้นี้
ผู้ใดอยู่ไกลๆนะครับวันนี้สถานที่จำกัดเราขอแค่ 10,000 คนหลังจากนั้นจะเปิดฟรี นะครับวันนี้
ใช่เพราะว่าสังกะสีจะแตกออก
คัน แมนคันได้หมื่นคนที่เปิดฟรีเลยเพราะนั้นฝ้าวเอิ้นกันมาให้เต็มที่ได้เปิดฟรีไว้
เปิดฟรีเลย ครับเขาว่ามาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลัง
ใช่เอามื้อนี้บุญงานเอาบ่มาเดี๋ยวมื้อนี้
ครับ
ครึ่งหนึ่ง
บุญงานรู้สึกว่าจะอยู่ข้างนอกนะรู้สึกว่า
เหรอ
กะทิแท้ตาอร่อยดี
แจกอยู่ทั้งนั้นสิ
จะอยู่ข้างนอก
เอาอีแม่ท่านได้ซิมไปท่านได้ซิมของหวานไป
ครับ ครับผม
เอาไม่พี่น้องได้ชิมฟรีๆกินฟรีๆกับกะทิสดแท้ตราอร่อยดี
แมน สมัยทุกมือนี้จะได้กะทิไม่ต้องขึ้นต้นมะพร้าว
โอ้ยจะไปขึ้นนี่ยังยากนะฮะตกบอกตกต้นผ้าว่าถึงยากบอกไง
บ่คุ้มเลย
เพราะฉะนั้นใส่ลูกใส่หลานแล่นไปร้านค้า
เข้าร้านค้าเลย
ราคาหลักสิบเนาะ
ครับผม
แม่นบ่เสนอ เราก็ได้ความสดความหอมความมันโอ้ย
แมน รสชาติกะทิแท้เลย
แม่นว่าต้องไปใส่ลูกใส่ผัวขึ้นโกบผ้าลงมาแล้วตัวสิไป้หา
โอ เอิกเลย
ตัวสิมาพาบ่เนี่ย
เอิกเลย
เอิกเกลือดเหมือน สิมาพาแล้วพาแล้วตัวสิไปหากระต่ายมาขูดอยู่บ่เนี่ย
แม่ ครับ
ขูดแล้วต้องมาคั่นคั่นแล้วต้องมาใส่เกลือใส่โอ้หลายอย่างหลายแนว
ครับผม
เพื่อสิได้กินอันนี้แวะไปเลย
กะทิแท้ตาอร่อยดีด้านหน้า
งงว่าคั่นกะทิคือสิได้ใส่เกลือใส่เกลือตัวมันจะสิได้ความมันความหวาน
แม่
ทำของหวานนะถ้าไม่มีเกลือนี่ไม่มีทางหวานได้
ใช่
อีหลี ใส่น้ำตาลไปแล้วต้องเติมเกลือมันจะมีความหวาน
บ่ต้องหันมาเบิ่งสุพ่อหรอกเบิ่งอีหลาว
เบิ่ง คิดเดไป
นาน
เดไปเดมาพอดีคือหัน
ๆ
เดปากกาขึ้นในการดิเดินไปเดมาพอดี
เสียบตาไม่ใครหรอก
เดขึ้นเดี๋ยวขึ้นมาพอดีดังไล่ เอาใครต้องการลายเซ็นนะครับลายเซ็นส่งมันผู้ได้ถึง
ดีใจหลาย ครับ
เลขแน่ผู้วัน
ผู้ใดถึงเลขแน่สูง
สู้ได้เกียรติ
ดีลูกดี
รออีก
มึงบอกกลับ
กลับ
ไปจุนๆนะเนาะ
ไปซื้อให้
เอาขอบคุณพี่น้อง FC ครับทางสกลนคร
ทางเตาง่อย
FC ทางเตา
เคยได้ยิน
ง่อย
แต่ไม่กินตลาว่า
ระหว่างไหน
เตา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 ง่อย
ผู้สาวทั้งเตาง่อยกับผู้งามเลยพออยู่เนาะ
เอาอุ้งอิงเต็ม มาอย่างก่อนคือเตาง่อยหลอกก่อน มาไหวเขามาลองเพลงเขามาเห็นมิวสิก
มาทำมิวสิกหรือเปล่ากับพี่กับแม่จินตลาไม่รู้
มาทำ
เสร็จแล้วไปไล่หมองแล้วจื้อว่าใด
ขออนุญาตนั่งตู้ลำโพงพี่มอเตอร์ เพราะว่าปวดขา
มันก็เป็นตะตกใจอยู่หรอก จักแม่นยังมาอยู่มาย่างอยู่บาดเดียวเห็นหลุดมือของเพิ่นซะเนาะ ปิดไว้ก็บ่เห็นบาดเนี่ย เอาสำหรับพี่น้องมีความประสงค์นะครับอยากถ่ายรูปกับลูกสาวเซลฟี่ขึ้นมากก็ได้
ต้องขออภัยนะครับพี่น้องสัญญาณไม่ชัดครับสัญญาณไม่ดีครับพี่น้องครับ
สมพ่ออุ๋งอิงของมูกับมูพี่บ่า
และก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับพี่น้องครับ
แล้วเซ็นไปเซ็นมามันก็จะ บัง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 เสร็จ
ไหนขอชมหน่อยสิโอ้นี่ ใครมีความประสงค์อยากใส่เสื้อยีหลาเด้อบัดที่นี่เด้อ
เสือมาแล้วเด้อจ้าเด้ อ
มาแล้วมีทุกมีอันนี้เบอร์
มาแล้วจ้า
L มีหลายสีหลายไซส์
มีบางไซส์นะคะ
<laughs> ไซส์ นี่สีชมพูสีเหลืองครับ ผู้สีม่วงสีขาวโอ้เยอะแยะเลยถามได้เลยต้องการ
เนี่ยถ้าพอหยุดคนนี่ผู้ให้ใส่ก็ยังรอเนาะ
ไซส์ไหน สีม่วงมาเลยลูกนั่นไง ขอพนักงานอีกคนหนึ่งช่วยดูให้หน่อย คอสีม่วง ไปทำอีกลูกเบอร์ L เร็ว ข้างล่างก็ เห็นไหมข้างล่างออกมาแล้ว ครับเบอร์ L
อ่ะ
350
นี่อีเมลเราสนับสนุนมาเลยมาเซ็นทางนี้เลย
การจำหน่ายอ้าวได้เสื้อแล้วก็มาเลย อยากได้ลายเซ็นก็เชิญเลย ไม่ลูกสาวเซ็นให้
อย่าลืมไปพี่น้องให้เราแวะไปเฮ็ดบุญซะก่อนนะครับจะเข้ามาหอดกองบุญเราสิถามที่เจ้าเฮ็ดบุญกันแล้วบ่เจ้าเฮ็ดบุญกันแล้วตี
ได้ครับได้เดี๋ยวจ่ายเงินแล้วเอาไปให้ลูกน้องเซ็นให้ก็ได้
ซึ่งทั้งพี่อย่าแวะกาย
กองอำนวยการตั้ง ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพี่น้องทาง
อื่นก็สิพยายามพี่น้องทั้ง
ว่าปี
มือฮื้อก็สิกลับมายามพี่น้องทั้งสกล
มแมน ก็ที่ไปพุ่นก่อนวันที่ 3 เราจะไปอยู่ที่กุมภาวาวันที่ 4อยู่ที่ยางตลาด
โอ้ยังตลาดยังตลาด อุปวันที่ 4 ที่ยังตลาดวันที่ 5 วานอนนิวา
วันที่5อำเภอวานอนนิวาส เขาสิ
อายุส้นนี่นะ
อยู่ซ่อนที่ระยะเนี่ย
เคยไปแต่จุงพระเล่น
คุณพระ
2 ปีที่แล้วทั้งปีเลย
ปีที่แล้วนี่ศรีสะเกษ
ปีนี้ก็ช่วงตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาจนวันมหอด
ครับ
มือนี้จะได้ขึ้นมาหาพี่น้องทั้งอีสานตอนบน
แม่
อยู่ตั้งบนมีแต่จุงกระแมวมองพลกุรีแซมไซแซมไซ
โอ้ จุงกระ
ทั้งผุด
ได้บอกขึ้นมาหาพี่น้องทั้งเขาโอ้ดีใจหลาย
จนอุ้งอิงได้เบ้าได้เนาะอุ้งอิงจุงกระแมวปองกระโอน
อู้ <laughs>
เส้นหน้าผากไอ้ของเราเนี่ยฮะไม่ได้ลูกได้เมียทั้งนี้
โอ้ยเอาละอยากสิเส้นพอ แต่ว่ากันได้กับพ่อสะอ่อนดอกได้มันกัน
มามีเงินเดือนเนี่ย
ได้คนมีเงินเดือนกันเรื่องของมันอยู่
แมนมีเงินเดือน เมีย
เมียมันมีเงินเดือนทุกคนเนี่ย
ของงอเนี่ยมีเงินเดือนทุกคน มีข้าราชการบ่
ใช่
ไม่ได้เป็นข้าราชการนะครับ
ครับ
ผู้สูงอายุ
สิทธิพิเศษ
ขี่รถแห้ง พอหลอดขี่รถแห้งมาได้ ขึ้นมาจากเขาวงมาเตาไม้นี่ขี่รถแห้งมาได้เลยวันนี้
ไปยังพี่กี่แห่งวันเนี่ย พี่น้องกำลังถามเบิ้งเสือ เอาด้านหลังนะครับใครสนใจอยากได้เสื้ออุ๋งอิงครับ มีอย่างพ่อยุทธใส่พ่อหลอดใส่ครับ
ใส่แล้วหล่อเลย
ใส่แล้วเก๋ใส่แล้วเท่ ทำไม ไม่มีใครถามถึงสีนี่บ้างอ่ะผมว่าก็สวยนะ
สีขาวขาวขาวเขียว
ขาวคอเขียวเนี่ยนี่ก็สวยนะ
ไม่สวย เสี่ยงโชค
ออกยังไงพ่อออก700วันนี้เนี่ย เบิดตัวออกหักมาดันเลย แต่ว่าผู้ลงคนกัน มีคนคืนหอดหลายอยู่ ทางติ๊กต็อกแชร์กันวันนี้เรื่อง หาเด้อ
ทีมงานเรากำลังจะออกไปแล้วนะครับออกไปรำถวาย
ครับอ๋ออ่ะนี่ไง ทีมงาน
ไป
นำทีมโดย
แม่ปี
ปิยพร
เมืองยโส
ครับผม
นั่งอีกตลอดกาล
นั่งเอกตลอดกาลู
พ ดตั้งแต่ พี่มอนตอนท่านได้เกิด ตอนนี้เป็นสาว
ไปแล้วอ่ะขอให้โชคดีอ่ะชุดเขียวนี่ผู้ใดพอหยุด
แล้วเนี่ย น้องแก้มน้องแก้มแม่แก้ม เอาคิดว่าเกิดแต่ละคนไม่เป็นแม่แก้ม แม่ ปีเป็นสาวอ่ะ เกิดอะไรขึ้นแต่ก็ยังเป็นสาวอยู่ในพี่บอลเนาะ
ยังเป็นสาวอยู่
เป็นสาวอยู่
ยังสวยนะไม่ปีนี้ยังสวย ดีครับคู่บ้านคู่ครัวครัวนัวความแซ่บยกให้เลยครับ
เจ้าหน้าที่สิปิดผู้นี้เนี่ย
ได้ครับ
เพราะว่าพี่น้องก็เด็กๆมันก็ติดเขามาคักก็ติเหี่ยวปวด ล่วงนี่นะ
หมดแล้วหมดเลยครับเหลือ ไม่กี่ตัว ครับผม เสื้ออยู่ด้านนี้ครับเสื้ออยู่ด้านนี้มา มี L มี XL สีเหลืองนี่ สีเหลืองมีเบอร์อะไร
สองขางเลยเอาเอียงแก้มมา
สีเหลือง
อุ๋งอิ๋งแม่ขอสองข้างเต็มๆเอาหมึกใหญ่ลูกหมึกใหญ่โอ้โห มาได้พิเศษเลยว่ะ
มาตัวมาได้สิทธิพิเศษครับในบัตร
คนแรกตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเกิดมาเลย
นอกจากต่อจากไม่หน่อย
ต่อจากแม่หน่อย
โอ้โห
ว่าแม่นหรอกแม่แก้มยังตั้งแต่ผงแก้มสิบ่หลุดออกมานำ
ขอบคุณมากนะเอา บ่เอาเสือน้ำลูกตีบ่เอาเสือน้ำลูกตีเนี่ย บ่เอาเสือลูกสาวไปใส่ตี
เอาในสองข้างแล้วมันว่าพ่อหลอดหน้าผากเอาหน้าผาก
งั้นถอยได้ป่ะเนี่ย เอาไปแล้วบอกปะ สีเหลืองนี่ XL ครับ นี่สีเหลืองนี่ XL มันเป็นเหลืองเบอร์เดมจะมี
ใส่อยู่นี่ดิ
หลากสี
นี่ใส่อยู่นี่
XL สีหนึ่ง เนี่ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่พี่แองจี้ใส่นี่สีนี้สวยมากสวยใส่ได้ทุกงาน
สวย ใส่ได้ทุกงาน วันนี้พาลูกสาวมาอยู่น้ำพี่น้องครับ พาลูกสาวมาอยู่กับพี่กับน้องหน้าเวทีครับคันโฮ สิปล่อยหน้าเวทีบางๆพี่น้องก็สิเซ็งเนาะบัดที่นี้เอาของฝากของตอนมาฝากพี่น้องนั่นก็คือ ของฝากจากลูกสาวครับเสื้อยืดสวยๆครับ โอ้โห เอ้ยเราก็น่าจะได้นะ
ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเด้อพี่น้องครับเป็นที่สัญญาณเน็ตครับจังใดจะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับพี่น้องครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพี่น้องครับ
พ่อหลอดพูดเป็นภาษาถิ่นพูดกับคุยกับพี่น้อง
โอ้แล้วก็เบ้าเดินเลย
เออเขาบอกยังเขาบอกไป
คือเบ้าเดินเลยประกาศชื่อเรียกชื่อเบอร์ที่บอกเมื่อวานเนี่ย ไม่ซื้อบอกไปซื้อตัวเลือกหรือไม่ซื้อศูนย์ศูนย์หรือไม่ซื้อหรอ มันละออกมาเดี๋ยวเลยบอกออ700เนาะมันไม่มีตัวเขาบอกเลย ผู้ไทยคือกัน อยู่ฝากผู้ผ่านทางนี้ลงไป ครับผม
แต่ว่าไปแต่ว่าเบอร์ครับแต่ว่า
นั่น
วันนี้แมวบักเขือเครือมาฝากเลยแต่บักเขือเครือมันมาเลยก่อน
เขาเจ้าเบิ่งบ่ได้
ว่าคือ
แม่นครับ
นี่เพิ่นเอามาฝากเทพอยู่บักเขือเครือราชินี
เพิ่นเอา พระคือมาก็กินแล้วโอ้กินแล้ว
คันบักพริกได้ไหม
พอคิด
บักพริก
แม่น ฮะ
แม่บีสวัสดีครับ
โอ้ยกินไก่นะ กินไก่นี่บ่ได้
ด้านหลังเนี่ยได้กับตะไคร้มา
เออไก่นี่กินไม่ได้เลย
ที่เป็นยัง
โคตรโหโคยแล้ว
โอ้เจ้าว่าหน่าเกลียดข้างนอก
เบิ้งมือคอยนี่โคตรโหโคย กินไม่ได้เลยไก่นี่กินนี่โคตรเลย สีเขียวสีเหลืองสีชมพูสีม่วง ครับ
พี่น้องครับขออนุญาตไปเอาสายชาร์จแบตก่อนแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ครับ
อะไร เจ้าหน้าที่จะซื้อก็ได้นะครับ เอา
เงาะ
เออ
น้องเนี่ยน่ะ
กะทิแท้ตาอร่อยดี นะรู้จักนะ
เขาเด็กน้อยอยู่เขาเด็กน้อยอยู่
ตรงไหนที่มีเครื่องแบบนะมักจะแวะเข้าไปดีๆนะ เออ อยู่ทั้งเวทีก็กินเป็นอยู่เด้อ อยู่ทางหน้าเวทีนี่ก็ชิมเป็นอยู่ สนอกสนใจแท้ตาอร่อยดีด้านหน้าครับ
ใช่ วันนี้เอามาให้ชิมดูคุณแม่
อันนี้เอามาให้ชิมดูอะไรครับ
เป็นขนมเปียกข้างซองข้างกล่องนะครับอย่าทิ้ง ที่เขียนเมื่อรวยทะลุ เอา
เดี๋ยวไปหน้าเวทีใหม่นะครับพี่น้องเดี๋ยวพอดีผมเดินมาเอาพอดี
ฝากองทุนรวยทะลุ 10 ล้านแจ๊บแจ๊บแจ๊บ เขียนซื้อที่ใช่
ผมเดินมาเอาสายชาร์จแบต
ท่านอาจจะโชคดีได้รับทองคำแท้ 100% นะครับ นะ
ข่าวสำหรับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง ตัวเล็กนะคะตอนนี้ เท่านั้นนะคะเพียง300
ใส่ลองเบิ่งหนึ่ง
พอยุดใส่เบอร์ S บอกค่ะ
ใช่
มีมาเพิ่มแล้วนะคะ
เสียงนี้ปีสอดต้องหอดพี่นะ
เสื้อน้องหญิงนะคะรัตนาพรแบนนะคะตัวละ310 บาทเท่านั้นเลยนะคะถ้ามาตอนนี้นะคะให้น้อง
โอ้บีผลไปเนาะ
เดี๋ยวมืออื่นก็ใช้ได้แล้วนี่พ่อ
เดี๋ยวแม่ถือให้
เอาอุ้งยังรอ
สีเขียวครับลายสวยด้วยครับ โอ้ยลูกสาวอยากได้ ได้ยัง เอาเชิญเลยนะครับโอ้โห นี่เสื้อพี่อุ๋งอิ๋งเบอร์ S
มา
นี่เล็กสุด
ถือมาให้พี่อุ๋งอิ๋งเซ็นให้เลยคันนี้มา
ทีนี้เอามาพี่อุ๋งอิ๋งเซ็น
นี่
โอ้เจ้ากระไดเนาะมอง
เอาอีหลานหน่อยมาลูกออกมาให้พี่อุ๋งอิ๋งเซ็นให้ลูกคือขังไข่ครับเนี่ย
นี่ ว่าได้ว่ายอมเลย
อะไรปะเนาะ
อ๋อพี่สาวได้
อ๋อตัวเองยังไม่ได้ มาเลยถือมาให้พี่อุ๋งอิ๋งเซ็นเลยลูกมา
มาพี่อุ๋งอิ๋งเซ็นให้มา
นี่มานั่งถ่ายรูปกับพี่อุ๋งอิ๋งเลย
นี่ ขึ้นนั่งเลยขึ้นนั่งข้างๆเลย
ขึ้นนั่งข้างบนเลยกรณีพิเศษ
นะให้กรณีพิเศษเลยนี่ FC ตัวจริง FC ตัวน้อย
คัน ว่าได้เสือหายเรียบแล้วนะ
ไม่ประวัติ
ยกขึ้นมาเอามาถ่ายรูปกับ
เมื่อว่าได้เมื่อดีแล้วเมื่อนี้
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
นี่ไซส์ S มาแล้วครับสีเขียวตอนนี้เหลือ6ตัว ไซส์ S เสื้อจากอุ๋งอิ๋งรัตนพร พี่น้องมีบอใครอยากได้อยู่นี่มีหลากสีจะมี XL มี L 2XL ก็มี ครับ มือเหนียวมาฝากพี่น้องทางเตางอยครับ นี่
ไปออกไปฝั่งนู้น
เอามี M ด้วยอันนี้ไม่ถึง300ตัวนี้ไม่ถึง300นี่คนมาเจอมาอีกแล้วไปอะไรครับ bye bye ไม่ถึง300ก็มีตัวนี้ตัวนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ299ใช่ป่ะ
เดี๋ยว
<laughs> เอา9นั้นเราเผื่อไว้ไงเผื่อต่อไง
เดี๋ยวรอเวลาประมาณจาก สองทุ่ม 45 สองทุ่ม 50นะครับก็จะได้เชิญกรรมการขึ้นสู่บนเวที
ใช่
3 ทุ่มนะครับเจอกันบนเวทีนะครับ
โอเครอแม่ไปก่อน แม่ไปฉี่ไหน
มาสีขาวก็มีแล้วทีนี้ขาวเหลือง มีลายดอกสวยๆ เนี่ยอ่ะ มีหลายสี นั่งอยู่นี่ละเฮา ประมาณ สองทุ่ม 40นะครับ
พี่น้องครับตอนนี้น้อง
ผมจะ เชิญกรรมการขึ้นเวที
ขับไปหลังเวทีครับเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าจะไปเตรียมตัวหรือเปล่า
ไม่ไล่ฮะ คุณลง คุณ รู้ นั่งอยู่น้ำพี่น้องเท่านี้แหละครับ ก็ รู้ขึ้นยังเนี่ยน้อง ไม่
ยังไงพี่น้องรับชมนะครับพี่น้อง
เบอร์ L เหลือตัวเดียวใช่ไหมไม่
ยังไงพี่น้องรับชมนะครับพี่น้อง
เบอร์ L เหลือตัวเดียวใช่ไหม
ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
อ้าว L เหลือตัวเดียว